สเปอร์เปิดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ไม่สวยเลยนะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ประตูต่อ สอง ชนิดที่ว่าเล่นในบ้านนะ แต่ยิงประตูไม่ได้ คือเกมนี้ความพ่ายแพ้ในนัดนี้เนี่ยผมอาจจะไม่โทษเกมรับนอกจากเรื่องของความผิดพลาดของอูโกโยริสนะครับที่รับบอลกระชอกเนี่ยอันนี้พลาดจริง แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยผมก็คงจะไม่ปักใจไปที่เรื่องของความผิดพลาดของเกมรับมากเท่าไหร่ แต่ผมอยากจะพูดถึงว่าเกมรุกเนี่ยแหละที่มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะครับทำให้ เอ่อเวลามันผ่านไปผ่านไปแล้วเรี่ยวแรงมันก็ค่อยๆหมดลงไปนะครับ เกมรับเองก็ทำงานหนักนะกับการที่จะต้องไล่ในการวิ่งกวดจังหวะที่แอสตันวิลล่าสวนกลับ ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขา ตั้งเกมนะครับ มาดีเหลือเกินนะครับ จัดเกมรับมาเป็นระเบียบแล้วก็การสวนกลับก็อันตรายอย่างที่ผมบอกนะฮะว่ามีผู้เล่นเร็วๆ อย่างเลออนเบลลี่ มีวัตกินนะครับ พวกนี้เนี่ย คอยที่จะโฉบเล่นงานกับดักล้ำหน้าเราอยู่นะครับ ส่วนแผงกองกลางก็วางบอลกันแม่นๆหลายคน เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่ที่เราเห็นมาตลอดสำหรับแอสตันวิลล่าแต่ว่าพอมาเล่นกับสเปอร์แล้วเนี่ยสเปอร์ก็เจอปัญหาเลย จะเห็นได้ว่าเจอใบเหลืองหมดทุกคนนะครับ ต้องทำฟาวล์ต้องหยุดด้วยการทำฟาวล์แม้ว่าผมจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับใบเหลืองบางใบก็แล้วกันนะครับ คือ ก็ต้อง ก็ต้องทำใจนะในการที่จะต้องเจอเจอกับความปั่นป่วนเวลาที่พวกเขาสวนกลับมา แต่ว่าเกมรุกของเราเองนี่แหละที่ ที่ทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปโดยที่เปล่าประโยชน์ เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ แต่เรายังทำอะไรไม่ได้ ขึงขึงก็ขึงอยู่นะครับ แต่ว่าก็ทำอะไรมากกว่านั้นไปไม่ได้ เมื่อไม่มีคูลูเซฟสกี้ เมื่อไม่มีเบนทันกู ผมก็ไม่อยากจะไป ไปบอกว่าเมื่อขาดสองคนนี้แล้วมันทุกอย่างมันจะกล่อยมันจะจบนะฮะ แล้วทำไมคนอื่นทดแทนกันไม่ได้เหรอ ก็อยากจะบอกเลยว่า ทดแทนยากจริงๆ ทดแทนยากจริงๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีนักเตะที่มีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันมากพอในการที่จะ เอาลงมาทดแทนคนที่หายไปแล้วมันแล้วมันประสิทธิภาพยังคงอยู่ อันนี้มันมัน มันลดประสิทธิภาพลงไปเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะการขึ้นเกม ปกติเราจะเห็นคูลูเซฟสกี้เล่นกับแมตต์โดเฮอร์ตี้แล้วมันไปถึงสู่เส้นหลัง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการ ทำชิ่ง หนึ่งสอง หรือจะเป็นการบุกตะลุยเข้าไปเองของคูลูเซฟสกี้ แต่ว่าในเกมเมื่อคืนนี้แบรนด์กิลทำไม่ได้แบบนั้นนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยไม่ผ่านเลย นะแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนบอลวางบอลยาวก็ยังดูไม่ค่อยเนียนตาสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาแล้วในการที่จะเล่นริมเส้นนะครับของไบรอันกิลผมว่า ถ้าลองขยับเข้ามาถ้าเกิดว่า เล่นแล้วมันบีบเล่นแล้วมันไม่ถนัดน่าจะต้องให้โอกาสเขาเข้ามาเล่นตรงกลางดูบ้างเผื่อว่าจะดีขึ้นแต่ว่าเกมเมื่อคืนนี้ยังไงก็ยังสอบไม่ผ่านนะครับยังห่างชั้นกับคูลูเซฟสกี้มากเลย ส่วนซอนฮึงมินก็ไม่ใช่ ซอนฮึงมินที่เล่นง่าย เหมือนเหมือนคนที่ผ่านๆมาแล้วนะครับเป็นกลายเป็นว่า ตั้งแต่หายเจ็บกลับมาก็เหมือนกับพยายามพิสูจน์ตัวเอง พยายามจะเล่นบอลเองหลายจังหวะ นะ ฝืนค่อนข้างฝืนหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ เหมือนกับจะจ่ายจะจ่ายแต่ว่าก็ไม่ยอมเอ่อจะต้องเป็นเป็นจังหวะที่แบบจวนตัวจริงๆถึงจะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยดูเหมือนว่า ซอนฮึงมิน drop ลงไปเยอะมากทั้งจังหวะยิงจังหวะเล่นชิ่งกับเพื่อน หรือจังหวะเปิดก็ตามนะครับเริ่มที่จะ ไม่มีลุ้นไร้ทิศทางน้ำหนักก็แปลกๆไปนะครับทั้งการจ่ายการครอสอะไรต่างๆหรือการยิงลูกฟรีคิกต่างๆนะฮะ คือซอนฮึงมินเนี่ย ซอนฮึงมินคนก่อนผมใช้คำนี้แล้วกันเขามีทีเด็ดมากกว่านี้แต่ว่า หลังๆนี้ไม่ใช่เลยนะครับส่วนแฮร์รี่เคนเอง การที่ลงมาใช้พลังงาน ในแดนมิดฟิลด์เยอะเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เกมดีขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะใช้พลังงานหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ คือตัวเขาเนี่ยควรจะได้รับการสนับสนุนมากกว่านี้แล้วก็ควรจะไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ก็คือเป็นกองหน้าตัวเป้านั่นแหละ แต่ว่าเมื่อเพื่อน เอ่อ จ่ายไปไม่ถึงนะครับถวายพานให้ไม่ถึงเนี่ยก็ก็จำเป็นต้องลงมาแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ส่วนวิงแบ็กทั้งสองฝั่ง แมตต์โดเฮอร์ตี้ในช่วงแรกก็ก็ดูดีแต่พอเล่นไปเล่นไปแล้วพอไบรอันกิลเริ่มเริ่มหายนะครับโดเฮอร์ตี้ก็หายไปด้วย ส่วนทางฝั่งเปริซิตเองวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะครับคือดูร้อนรนไปหมดนะครับประสบการณ์ เหมือนจะเรียกเอามาใช้ไม่ได้เลยในเกมเมื่อคืนนี้แม้แต่การรีบทุ่ม <laughs> รีบทุ่มยังพลาดเลยอ่ะ กะว่าจะฉวยโอกาสให้ทีมได้เปรียบแต่ก็กลายเป็นว่า ทุ่มให้ ฝ่ายตรงข้ามซะอย่างนั้นนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นคือเรื่องของความละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ ต้องขัดเกลากันอีกเยอะนะครับสำหรับสเปอร์บิซูมาตรงกลางเป็นยังไงบ้างวันนี้ พลาดน้อยลงไปเยอะนะครับพลาดพลาดน้อยลงไปอ่ะพลาดน้อยลงไปแต่ว่า สิ่งที่มาทดแทนเนี่ยมันมันไม่ใช่การ การเคลื่อนเกมไปข้างหน้านะครับยังไม่สามารถที่จะช่วยการขับเคลื่อนได้ดีมากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยพลาดแล้วก็ตามนะครับคือความดีไม่มีความชั่วไม่มีความดีก็ไม่ปรากฏนะจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับส่วนเกมรับของเราวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า มัน มันเป็นอะไรที่ห่อเหี่ยวจิตใจนะครับคือเมื่อ เวลามันผ่านไปจนถึงครึ่งหลังแล้วเรายังไม่มีทีท่าไม่มีวี่แววว่าจะได้ประตูเนี่ยมันก็ มันก็เหนื่อยนะมันก็เหนื่อยแล้วสุดท้ายพอโยริสพลาดเนี่ยทุกอย่างก็ก็พังเลยนะครับประตูที่สองก็ก็คงจะ ไม่ต้องพูดถึงกันละในช่วงนั้นนะครับถึงจะเสียลูกนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่มีผลอะไรละ นะฮะการจะกลับมา คืออาจจะมองได้ว่าถ้าเสียหนึ่งประตูก็ดีกว่าเสียสองประตูคือเรามีโอกาสที่จะกลับมาแต่รูปเกมมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับหาโอกาสยิงจะจ่ายยังยากเลยนะครับจะยิงไกลสักทีหนึ่งก็ยังไม่ค่อยจะมีกันเลยนะเพราะฉะนั้น จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วครับในเดือนมกราคมนี้นะฮะคอนเต้เองก็ดูจะ เซ็งๆกับการที่ มีนโยบายในการซื้อขายค่อนข้างหนืดๆแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ก็บอกว่าเขาได้พูดไปหมดแล้วนะครับในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารแล้วกัน เพราะว่า ทีมที่ จะ ไปลุ้นต่อเนี่ยมันก็ต้องมีการเสริมทัพนะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยแน่นอน การที่จะเอาตัวรุกมาอีกคนกับวิงแบ็กฝั่งขวาเนี่ยอาจจะไม่พอซะแล้วนะครับอาจจะต้องมีมากกว่านั้นถ้าเกิดว่า ตั้งใจอยากจะพัฒนาทีมจริงๆอยากให้เป็นเหมือนกับในยุคของพอชนะครับที่ ฤดูกาลที่ผ่านมาได้เข้าชิงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าปีถัดมาฤดูกาลถัดมากลับไม่ซื้อใครไม่มีนโยบายที่จะดึงใครเข้ามามันก็เลยหยุดชะงักนะฮะไม่อยากจะให้มันเป็นวงจรวัฏจักรแบบนั้นอีกแล้วนะครับคือถ้าอยากจะไปต่อนะตอนนี้ก็หล่นลงมาแล้วหลุดจาก top four ออกมาแล้วนะครับจะทำอะไรก็ต้องรีบทำ จะซื้อต้องซื้อ คือจะมาห่วงว่า ไม่มีเงินหรือเสียดายเงินอะไรช่วงนี้เนี่ยคงจะไม่ได้แล้วปีนี้อย่าลืมว่าทีมที่แรงขึ้นมามันมีหลายทีมนะครับอาร์เซนอลนะฮะก็ขึ้นมาอยู่หัวแถวเลยตอนนี้ มีแมนซิตี้มีนิวคาสเซิล มีแมนยูลิเวอร์พูลนะครับพวกนี้อันตรายทุกทีมนะครับที่จะ มาเอาโควต้า top four ของเราไปได้ คือถ้านั่งงอมืองอเท้าอยู่ก็ต้องยอมยกให้เขาแน่นอนนะครับกับการที่จะ มีตำแหน่งไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเอาละครับ ก็มาดูกันว่าตลาดมกราคมนี้จะเคลื่อนไหวยังไงผมว่าแรงกดดันจากทุกทิศทางจากการที่แพ้เมื่อคืน มันย่อมสะเทือนแล้วก็น่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับสวัสดีครับ